สวนในสามพี่น้องครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ผมอยู่ที่สวนทุเรียนสามพี่น้องนะครับ หรือว่าสวนทุเรียนภูเขาไฟสามพี่น้องบ้านซำตารมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้จะพาทุกท่าน เดินชมสวนนะครับ ชม ทุเรียนภูเขาไฟแล้วก็ชม เงาะภูเขาไฟนะครับไปคุณผู้ชมครับไปชมกันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเข้ามาปุ๊บ ทางขวามือเรานะครับ ก็จะเห็น เงาะสีแดงสดมากๆนะครับ ซึ่งกำลัง สุกเลยนะครับ เงาะครับตอนนี้ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมทางด้านโน้นกันต่อนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นทางเข้าแล้วก็มีป้ายนะครับ ซึ่งอันนี้ทุเรียนครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูทุเรียนก่อน ว่าต้นนี้ดกไหมนะครับ ก็ถือว่าดกครับทุเรียนต้นนี้ครับ นี่คือสวนสามพี่น้องอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ออกมาก็มาชมเงาะกันต่อเลยครับ สีแดงสดมากๆนะครับ เงาะ สุดยอดครับ กล้องไม่โฟกัสโอเคครับ โอ้คุณผู้ชมครับ น่าสนใจทีเดียววันนี้นักท่องเที่ยวหนาตาครับ เดี๋ยวพามาดู ทุเรียนนะครับ ต้นนี้ดกมากๆนะครับ ทุเรียนต้นนี้ ดกจริงๆครับดูครับ ดกมากๆครับดูครับ สวนสามพี่น้องอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ อัตลักษณ์จุดเด่นทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับหนึ่งในทุเรียนที่อร่อยที่สุดของประเทศไทยนะครับเขาบอกว่ารูปทรงไม่อ้วนมากหนามแหลมคมมีสีออกน้ำตาลเนื้อสีเหลืองสม่ำเสมอทั้งผลเนื้อแห้งและนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญกลิ่นไม่ฉุนมากนะครับ นี่คืออัตลักษณ์ของทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ โอ้โห ดกมากๆครับ ต้นนี้ก็ดกเหมือนกันครับต้นนี้ เดี๋ยวเราเดินไปชม มาดูต้นเงาะต้นนี้นะครับนี่บริเวณนี้ก็สีแดงอีกแล้วครับเงาะ ซึ่ง โอ้โหสวยงามครับคุณผู้ชมครับดูครับ มาดูทุเรียนต้นนี้ครับ ดกมากๆครับทุเรียนโอ้ย ที่นี่คือสวนสามพี่น้องสวนทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูครับ เงาะสีแดง สดมากๆครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นักท่องเที่ยวหนาตาทีเดียวครับวันนี้
ไปเก็บฟังคุณหรือเปล่า
ถือว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับวันนี้ ท่านใดอยากจะมาเยือนมาชมก็เรียนเชิญเลยนะครับ ช่วงนี้ทุเรียน กำลังสุกเงาะก็กำลังสุกครับนี่ โอ้โหดกครับ ต้นนี้ก็ดกนะครับ ทุเรียน โอ้สุดยอดมากครับ สวนทุเรียนสวนนี้ เงาะนี่กำลังแดงเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห มาชมกันครับคุณผู้ชมครับ เงาะสีแดงนะครับกำลัง สุกเต็มที่เลยนะครับ ทุเรียนก็ลูกใหญ่มากๆนะครับ ก็กำลังดกทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้ดกมากๆครับนี่ สุดยอดมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ดกอีหลีครับพี่น้องครับ สวนสามพี่น้องเด้อครับเด้อ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ สวนทุเรียนสามพี่น้องนะครับ หรือว่าสวนสามพี่น้องบ้านซำตารมตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ